สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก Channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ ในวันนี้นะคะเพาะปลูก Channel ก็มีสาระดีๆนะคะ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ซึ่งเพาะปลูก Channel เชื่อว่า ใครนะคะที่ชื่นชอบการกินกาแฟสดนั้นนะคะ ก็จะรู้ดีเลยนะคะ ว่าหลังจากที่เราต้มแล้วก็กรองกาแฟแล้วนะคะ จะต้องมีกากกาแฟเหลืออยู่อย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งบางคนนะคะอาจนำกากกาแฟนั้นไปทิ้งนะคะ โดยไม่รู้ว่ากากกาแฟมีประโยชน์มากมายเหลือเกินค่ะ ซึ่งอีกหนึ่งประโยชน์ที่อยากแนะนำเพื่อนๆโดยเพาะปลูก Channel นะคะ คิดว่า น่าจะเหมาะกับเพื่อนๆหลายๆคนที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้นั่นเองนะคะ นั่นก็คือการทำปุ๋ยกากกาแฟนั่นเองค่ะอ่าก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอนะคะ การทำปุ๋ยกากกาแฟนั้นนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพาะปลูก Channel ด้วยนะคะอ่าไปดูกันเลยค่ะว่าวิธีการทำนั้นทำอย่างไรนะคะ อ่านะคะสำหรับวิธีการทำปุ๋ยกากกาแฟนั้นก็มีหลากหลายวิธีมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็จะมีวิธีการในการทำปุ๋ยดังต่อไปนี้เลยนะคะอ่าวิธีที่หนึ่งนั้นนะคะ เราจะใช้กากกาแฟโรยรอบๆโคนต้นไม้นั่นเองนะคะ แล้วก็ทำการรดน้ำตาม กากกาแฟก็จะค่อยๆปลดปล่อยธาตุไนโตรเจนนะคะ ซึ่งเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการนะคะ และก็ เหมาะกับต้นไม้นั่นเองนะคะ เขาจะได้นำสารไนโตรเจนนี้นะคะ ไปใช้ประโยชน์นะคะ สร้างการเจริญเติบโตของไม้ดอกไม้ประดับและก็ต้นไม้ได้ทุกชนิดเลยค่ะ มาดูวิธีที่สองนะคะ ก็คือการใช้กากกาแฟผสมกับปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์นั่นเองค่ะ การทำแบบนี้นะคะ ก็เป็นการเพิ่มไนโตรเจนนะคะ ให้พืชนำไปใช้ เป็นปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยให้พืชนำไปใช้ได้ดีมากๆเลยนะคะ และก็ใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดนะคะ โดยวิธีการใช้นั้นก็จะใช้หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์นั่นเองค่ะเพื่อนๆนะคะ สำหรับวิธีที่สามนะคะก็คืออ่าการใช้กากกาแฟเป็นส่วนผสมในการทำปุ๋ยน้ำนั่นเองนะคะ โดย นำ กากกาแฟนะคะประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ใส่น้ำให้ท่วมพอดีกากกาแฟนะคะ แล้วก็ทำการแช่ทิ้งไว้ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ หรือว่าจะสะดวกก็หนึ่งคืนเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆนะคะ เราทำการแช่เขาไว้นะคะ หลังจากนั้น เมื่อครบหนึ่งคืนนะคะ เราก็จะนำไปผสมกับน้ำอีกห้าลิตรนะคะ แล้วก็สามารถนำไปรดต้นไม้นะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ใช้รดต้นไม้ที่เขาชอบความเป็นกรดอย่างเช่น กุหลาบนะคะ ไฮเดรนเยีย แล้วก็ไม้ดอกทั่วไปเลยนะคะสำหรับวิธีการใช้ปุ๋ยน้ำกากกาแฟนั้นเราจะใช้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ ทีนี้วิธีที่สี่นะคะก็คือ การใช้กากกาแฟนะคะ เป็นส่วนผสมของดินปลูกทั้งไม้กระถางและก็ผสมดินปลูกในแปลงปลูกนั่นเองนะคะ โดยสามารถใช้ได้ทั้งสองแบบเลยทั้งไม้กระถางแล้วก็ในแปลงปลูกนะคะ โดยอัตราส่วนในการใช้ผสมดินนั้นนะคะ เราจะใช้กากกาแฟหนึ่งส่วนนะคะ อ่าแล้วก็ดินสามส่วนนั่นเองค่ะ เอาสองอย่างนี้นะคะ มาผสมรวมกันนะคะ ช่วย ในส่วนของกากกาแฟเขาจะช่วยให้เนื้อดินร่วนซุยนะคะ ระบายน้ำดีแล้วก็เก็บความชื้นได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ยังเป็นอาหารของไส้เดือนนะคะ ซึ่งไส้เดือนนี้เขาก็มีประโยชน์นะคะ ช่วยในการพรวนดินนะคะทำให้ดินร่วนซุยนะคะ แล้วก็จะทำให้ไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ต้นไม้นะคะ รวมทั้งพืชผักสวนครัวนะคะอ่าเขาเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองค่ะอ่าทีนี้นะคะก็มาดูวิธีสุดท้ายเลยนะคะ ในการทำปุ๋ยกากกาแฟนะคะ คือวิธีที่ห้านะคะ นั่นก็คือการใช้กากกาแฟนะคะ ผสมกับเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่ที่เราทำการบดไว้แล้ว แล้วก็นำมาผสมรวมกันนะคะ แล้วก็เอาไปโรยรอบๆขอบต้นไม้นะคะ เป็นการไล่ศัตรูพืชนั่นเองค่ะ อันนี้ศัตรูพืชส่วนใหญ่ก็จะเป็นจำพวกหอยทากนะคะ อ่า ก็จะสามารถช่วยป้องกันได้ดีเลยทีเดียวนะคะ รวมทั้งแมลงต่างๆด้วยนะคะ ค่ะ ซึ่ง อ่า สำหรับนะคะกากกาแฟนะคะ สาเหตุที่กากกาแฟเขาสามารถนำมาใช้เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ได้นะคะ เพราะว่าในกากกาแฟนะคะเขาจะมีธาตุอาหารนะคะ นั่นก็คือธาตุไนโตรเจนนั่นเอง และก็ฟอสฟอรัสนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของพืชนะคะ เป็นแหล่งอาหารที่พืชต้องการนะคะ เพียงเรานำเขาไปโรยรอบๆอ่าหรือข้างๆต้นไม้นะคะ แล้วก็ทำการรดน้ำก็จะเป็นการเพิ่มสารอาหารให้กับดินนะคะ แล้วก็พืชได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือประโยชน์จากปุ๋ยกากกาแฟนั่นเองนะคะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งคน รักดอกไม้ต้นไม้ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ กับสูตรปุ๋ยกากกาแฟนะคะ ซึ่งเป็นสูตรปุ๋ยที่ง่ายมากๆนะคะ ที่เหมาะสมกับไม้ดอกอ่ารวมทั้งไม้ขนาดเล็กแล้วก็พืชผักสวนครัวนะคะ แล้วก็ยัง ปุ๋ยกากกาแฟนั้นนะคะ เขาก็ยังส่งเสริมการทำงานของปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอินทรีย์ให้มีประสิทธิภาพ มากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็เหมาะกับไม้พันธุ์อีกหลายชนิดเลยนะคะ รวมทั้งนะคะพืชผักสวนครัวนะคะ โดยเฉพาะไม้ของกลุ่มหัวอย่างเช่นแครอทนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาก็กากกาแฟนะคะ เขาก็ยังมีประโยชน์ในการช่วยป้องกันโรครากเน่านะคะ และก็ยังเป็นการบำรุงนะคะ ต้นไม้ให้แข็งแรงแล้วก็สดชื่นอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะอ่าอันนี้นะคะก็เป็นสาระดีๆนะคะ ที่เพาะปลูก channel ได้นำมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้นะคะ ค่ะก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพาะปลูก channel ด้วยนะคะ คลิปหน้านะคะ จะพาไปชมอะไรนั้นนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ